สวัสดีคนรักไก่ชนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอ่านบทวิเคราะห์ไก่ชนคู่สอเมืองกันเจอกับออก้าฟาร์มนะครับคู่นี้นะตีกันที่สนามไก่ทองอินเตอร์วันที่ ห้า พฤษภานี้นะครับผมนะตีกันสี่ยกชิงสินสอด หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับ ทางฝั่งของสอเมืองกันเป็นไก่สายพันธุ์พม่าชื่อเจ้าสาซุปเปอร์ เป็นไก่นำเข้ามาจากศรีสะเกษนะครับวันนั้นเสี่ยโอมเนี่ยเล่นฝั่งตรงข้ามเพราะเป็นไก่พรรคพวกเดียวกันนะฮะพรรคพวกนำไก่เชิงตัวเก่งตัวโปรดเนี่ยไปชนที่สนามแล้วก็เจอกับเจ้าสาซุปเปอร์นะครับวันนั้นไก่เชิงของเสี่ยโอมเนี่ย แพ้อันกับหน่อยนะครับคือปล่อยหางไปไก่เชิงของพรรคพวกเสี่ยโอมเนี่ยเอาอะไรไม่ได้เลยนะครับเจ้าสาซุปเปอร์ก็เอาชนะมาได้ในอันกับหน่อยนะครับผมเสี่ยโอมเห็นถูกใจชอบก็เลยขอทาบทามซื้อนำเข้ามาเลี้ยง ตอนที่เนื้อเต็มตัวแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เจ้าสาซุปเปอร์เนี่ยเป็นไก่พม่าตีเชิงเป็นอาชีพเลยนะครับผมสไตล์เชิงชนเป็นไก่แข้งดีตีลึกชอบตีหูตีตาเปิดแผลไวนะครับส่วนออก้าฟาร์มสังกัดผู้สาวโสไก่ เป็นไก่สายพันธุ์ป่าก๋อยเชิงนะครับชื่อ ไก่เจ้าจุกเทพ เป็นไก่ที่ทีมงานเนี่ยเพาะกันขึ้นมานะครับสายเลือดแม่เป็นสายสามเอี่ยว ลักษณะทรงไก่คือไก่พม่าแต่เป็นไก่เชิง นำไปติดมัดจำไล่แข้งมาแล้วสองไฟ ส สนามชมรมบ่อนป่านะครับชนะอันกับหน่อยทั้งสองไฟเลยแล้วก็มาทำเนื้อทำตัวนะแล้วก็มาติด มัดจำไฟนี้นะครับสไตล์เชิงชนเป็นไก่ป่าก๋อยเชิงชอบเดินชนเดินหน้าตรงตีซอกคอตีหน้าอกตีไก่ดำไว ตีจุกแข้งดีนะครับก็ ทางบทวิเคราะห์ของตลาดหลักทรัพย์บอกว่า วางเจ้าสาซุปเปอร์ได้ออกตัวอยู่ดีแน่นอนครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่มี กลุ่มนะครับหรือว่าเพื่อนๆชอบดูไก่ชนเหมือนกันสามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับเข้ากลุ่มสังเวียนไก่ชนได้ฟรีๆไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับผม อ่าฮะแล้วก็มีให้รับชมได้ทุกคู่ทุกสนามเลยครับใครอยากจะดูคลิปย้อนหลังตัวไหนนะก็สามารถขอเข้ามาในกลุ่ม Open Chat ได้นะครับ